เฮ้ยเฮ้ยจะมาวันนี้ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกันนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบ๊ายบายวันนี้ปอจะมาทำการหนึ่งหนึ่งกับผม
วันนี้ผมง่วงนอนมากครับ
ใช่ครับเป็นง่วงนอนมาก
นอนก่อนนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเพิ่งนอน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระโปกโลกโลก
อยากกินว่าสามสอง หนึ่ง โอเคกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับเปามามาเริ่มกันเลยเปามา
มาเฮ้ยอุตส่าห์จะเปลี่ยนเฮ้ย
เกมนี้เลย
อ่านออกไหมคือเราอะ
ปุ๊บปุ๊บ
ช่วยกูด้วยกูโดนฆ่าตาย
โอ้คนนี้ตึงนะคนนี้ตึงนะ
โอ้โหตึงจังวะโอ้โหแป๊บเดียวแม่งสร้างบ้านสูงดาดฟ้าแล้ววะไอสัตว์ทำได้ไงวะเฮ้ยพูดคำหยาบอะ
คุณพูดคำหยาบได้ไง
เจ้ากระโปกโลกอะทำไมพูดคำหยาบได้อะ
ช่องกระโปรงโลกเหรอ กล้าพูดนะแกเนี่ย โอ้ยปีศาจจี้จี้เจส
ไอ้เหี้ยพี่ออฟรู้ไหมอะเฮ้ยเลือดหนูมันหิวได้ปะ
โอ้ มันหิวไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ที่พี่ออฟยิงไปแม่งทำไมเลือดหนูเหลือยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยวะ พวกกันกินแต่นี้ก็ต้องเจอดี
นะ ชนะแล้วครับท่านผู้ชม
พวกกันกินแบบนี้ต้องเจอดี
ความจริงอ่ะเพราะ
พวกเกรียนอย่างนี้ต้องเจอดี
ปล่อยพลังมาเต็มที่ของนายมาเลย ตรงนะ
มาตาที่สองแล้วนะครับทุกคนเนาะโอเคเราไปเล่นกันเลย แป๊บหนึ่ง
จุ๊บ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  ผมตายนะต่อไปเราจะไปเล่นแบบเอาจริง
เป็นไงอะครับทุกคนเราเล่นชนะแล้วอะบ๊ายบาย
ครับ ทำการสู้กับคนอื่น
โอเคนะฮะโอเคนะฮะอย่าเพิ่งไป
ถ้าเราไม่ได้เราก็จะไปหนึ่งหนึ่งกันต่อนะ
เออไม่เอาเลยอีดอก
โอเคไปดูกัน
มาแล้วทุกคน
โอ้เชียแม่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมามาอีกคนแล้ว
ไม่คนหนึ่งเลยท่านพี่เอ็ม
เอาเหรอเฮ้ยมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคนะ
อย่างเงี้ยเมื่อพี่เราหลุดเราต้องใช้ทริคนี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย
ออกออกออก ออก เราเล่นแบบเอาจริงนะ
มาเอาใหม่เอาใหม่ใหม่โทษทีสองคนนั้นก็แปลกใจเชี่ยกูชนะได้ไงว่ายังไม่ได้ยิงกันสักนัดเลยสัตว์สร้างสร้างสร้างประตูอยู่ดีเอ้าเชี่ยชนะเฉย
เออเกมนี้มันคล้ายๆ Fortnite นะ ใช่ไหม ที่มันวางบล็อกอะไรได้
น่าจะเป็นสองคนที่แล้วนะที่กำลังงงงวยอยู่
มา ไหนทุกคนมันคล้ายๆกัน
ว่ากูชนะได้ไงวะ
วิ่งฟลอโอ้ยอย่างนั้น
เฮ้ยเชี่ยใครหลุดวะ
Playing for player สงสัยไม่ ไม่ได้
แม่งยิงกับฝ่ายตัวเองได้วะ เอออีสันดานมาดิฟังไว้อะ มา
อืม ซิงฟอร์ ฟอร์ไง เรียกเอง ไป ปอตายหนึ่งแล้ว เหลือเหลือคนคนนั้น เขาอยู่ตรงเขาอยู่ตรงนี้ อ้าวคุณอ้าวอ้าวไปเฮ้ย เฮ้ยปอมีวิธี ไม่
มา
sorry ครับทุกคนชนะแล้ว เกมนี้มันสั้นมาก
บ๊ายบายครับ
ทีครับผมซึ่งคลิปเราก็จะประมาณสิบนาทีใช่ไหมอันนี้อ่ะอีกตาหนึ่งเปาตาสุดท้าย
มา ทุกคนยังไม่บ๊ายบาย
ทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไร
กูเย็ดอยู่กูเย็ดอยู่โอ้ย
อะไร เอ็งเอ็งป้องกันอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ตายแล้วเนี่ยพี่ตายแล้ว มันได้หนึ่งแล้วนะเห็นไหมน่ะ สี่วิอีกสี่วิเอามา
อ่ะอีกสี่วิกับเรื่อยห้าสิ
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ไฟนะไฟไฟนะไฟ ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โคตรโหดเดอะโปรย
ทุกคน
ยอม อย่าเด็ดขาดนะ หนี หนีพี่ หนีพี่อาหนูตายแล้วอ้า ไอ้เหี้ยไปว่า
เออ